ท่านผู้ชมครับ บุญรักษ์ คลองมิ่งนะครับ ยังมีชีวิตอยู่นะครับผมหลังจากที่ ลันลาไปหลายวัน เสียงหมดเลย มาดูไส้เดือนหลังจากที่ทิ้งครับ นี่ คือไส้เดือนที่เลี้ยง บนพื้นปูนนะครับข้างล่างจากที่พื้นปูนแล้วก็มีกรอบอย่างเรียบร้อยเลย มีที่เดียวนะครับที่เป็นจุดที่เป็นลักษณะการเลี้ยงแบบนี้ อันนี้คือมูลไส้เดือน ความจริงมูลไส้เดือนที่ท่านเห็นเนี่ยผมว่าจะคือนำเขาไปผึ่งแล้วว่าจะร่อน ทีนี้ร่อนไม่ทันนะเพราะว่าต้องไปพัทยาตัวไส้เดือนเยอะก็เลยเอามากองไว้เลย เนาะเอามากองไว้เลยเห็นไหมครับมันจะสูงสูงกว่าเพื่อน แต่ส่วนนี้คือ ที่เลี้ยงปกตินะครับเลี้ยงปกติก็กลายเป็นมูลหมดแล้วพี่น้องเอ๋ยดูดิ เป็นมูลหมดแล้วเป็นมูลหมด นะแต่ต่อไปก็จะมี การเก็บมูลเขาเนาะ ผึ่งไว้สักหน่อยแล้วก็จะเก็บมูลนะครับ เก็บมูลตรงนี้ผมจะใช้คลาดนะครับ ดูนะ นี่ ท่านผู้ชมดู เห็นไหมครับค่อยๆคลาดมาคลาดมาคลาดมาดึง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 มา เห็นไหม นะค่อยๆดึงมา ปึ๊บเห็นไหมครับเห็นไหมครับง่ายไหมโน่นโน่นโน่นเอามีตัวไส้เดือนด้วยช่างเขา ถามว่าตัวไส้เดือนจะขาดไหม ไม่ขาดหรอกครับ ไส้เดือนก็จะหลบนะครับถ้าเจอใครก็หลบเลย เนี่ยเห็นไหมครับพอเจอก็หลบไปหลบไม่ทันก็ติดคาดมาก็มากองอยู่นี้แหละเนาะ เนี่ย การเลี้ยงไส้เดือนมันก็มีหลายวิธีในการเก็บมูลแทนที่เราจะ ใช้มือกวาดนะครับเราก็คาดอย่างนี้เลยนะครับง่ายเลยง่ายเลยพี่น้องเอ้ย เอาเจ้าครูเล็กเบิ่งเด้อครูเล็กกาฬสินธุ์เดี๋ยวที่ส่งให้เบิ่งนำเฮ็ดแบบนี้บักละให้เล็กน้อยฝึกเนาะ ทีนี้เราไปฝั่งโน้นบ้างนี่ใช้ขาตั้งกล้องก็ง่ายดีเหมือนกันนะ ตรงนี้มันสูงเนาะ อันนี้ตัวเยอะมากอันนี้กวาดได้เลยกวาดได้เลยตัวก็ลงไปหมดนะครับเนี่ยตัวก็หนีไปอยู่ข้างล่างหมดละ นะเมื่อเช้านี้ผมเปิดเอ้ยตัวเยอะมากเลยเนี่ยเขากวาดมาอย่างนี้เราไปร่อนได้เลยครับเนี่ยร่อนได้เลยไม่ต้องไปตากไม่ต้องไปผึ่งอะไรอีกแล้วนี่ เห็นไหมครับ คือง่ายแต่เนาะพี่น้องเนาะผมถึงอยากให้ท่านเลี้ยงไงครับ เอาลูกศิษย์ลูกหาปมรเด้อเลี้ยงไส้เดือนเด้อ โอ้ วันที่ไปเจอเอกชัยธรรมชาติเนาะ เอกชัยเนี่ยเป็นเด็กท่าเสาแล้วก็จบปริญญาตรีจากม.เกษตร โอ้โหพูดเรื่องไส้เดือนซะ แม่เอกชัยนี่ต้องเป็นเซลล์ขายมูลไส้เดือนให้ครูแล้วแหละ เก่งมากเลยเขาบรรยายเห็นภาพพจน์เลยนะครับ เขาทำเกษตรนะแต่เขาบอกว่า ถ้าทำจำนวนเยอะๆเนี่ย ใช้มูลไส้เดือนอ่ะมันดีจริงแต่ว่าทุนสู้ไม่ไหวเพราะมูลไส้เดือนมันแพงเขาบอกนะ มูลไส้เดือนนี่ดีกว่าทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นมูลข้างโคงข้างคาว มูลอย่างอื่นเนี่ยมันก็ดีแต่ว่ามันจะมีความเค็มมีความเหม็นมีอะไรต่างๆมากมายแต่ถ้ามูลไส้เดือนเนี่ยจะไม่มีอะไรตกค้างเลย นี่จับประเด็นจากเขานะจากเอกชัยธรรมชาติ นะคุณแม่ก็เป็นครูนะครับบ้านอยู่ข้างๆธนาคารกรุงไทยท่าเสา เอกชัยธรรมชาติ ตีจากเมืองกาญไปคิดดูสิพี่น้องนะลูกศิษย์ผมมันแน่นอนไหม ไปคนเดียวปล่อย บอกให้รับครูสุบินไปน้ำกับบ่รับไปครูสุบินก็โอ้ยลีลาครูดนตรีนะ ตอนนี้สอนอยู่ อะไรนะโรงเรียนอะไรเนาะ เทพศิรินทร์บุ๋ง เทพศิรินทร์ญาติลาดย่าบอกอย่างนี้แหละแต่ก่อนอยู่ปปิยาน้ำกัน ครูสุวินตินภูมิหนุ่มรูปหล่อนักดนตรี นี่ว่าคุยกันไปว่าเดี๋ยวมาเที่ยวงานสะพานด้วยใส่บริไปเดี๋ยวสุบินนะ เดี๋ยวค่อยไปเดี๋ยวจะไปอยู่ ถ้าไปเมืองกาญต้องนัดรวมพลคนปมรเด้เนาะ ดร.วลีพรเป็นไงเนาะดร.วลีพรอยู่ ราชภัฏนี่ปมรรุ่นหนึ่งนี่ นะมณีรัตน์ด้วยนะมณีรัตน์ก็รุ่นหนึ่ง มณีรัตน์อยู่ จำโรงเรียนไม่ได้เลยแหละ เอกชัยนิ่มเนตรนะเท่าแก่ใหญ่ขาย อุปกรณ์เกี่ยวกับเรื่องการเกษตรแต่เน้นจะเป็นปุ๋ยพวกเคมีนี่แหละนะ เอกชัยธรรมชาติแล้วก็เอกพงษ์ด้วย เอกพงษ์สอนอยู่ไซโยกน้อยเห็นว่าไปสอบรองผอ.ไม่รู้ได้ยังไม่รู้เขาเรียกยัง เนาะ ให้ลองสพมหรือว่า สำนักงานมัธยมศึกษาจำไม่ได้อีกละ อยู่เมืองกาญเยอะนะครับลูกศิษย์ลูกหาเต็มเลยแถวท่าเสานี่เพียบเลย ยังไม่เจอแต่กอบลาบแล้วกอบลาบเด็กท่าเสา กอบลาบนี่คุณพ่อมีรถบัสเนาะผมนั่งประจำเลย ตอนนี้เป็นเฒ่าแก่เนี้ยไปแล้วเป็นครูอยู่สุพรรณบุรี คุณสามีทำฟาร์มหมู โอ้สุดยอดสุดยอดเนี่ยลูกศิษย์ลูกหาผมมีแต่คนได้ดีได้ดีหมด ครูก็คือยังเป็นครูเหมือนเดิมนะครับ ตอกซอกคือเก่าเหรอครูบหลัก <laughs> โอเค เอาเว้าอย่างเนี้ย หลายคนมาเสียโอ้ยบอกตัวความเก่าต่อห้านี่เท่าแล้วนะ โดยเฉพาะน้องสดุดี ครูมังกรนะมังกรก็ชื่อมังกร อยู่โนนสมบูรณ์ด้วยกันนะ อันนี้ยาวเลยครับ5 นาทีเลยขอบพระคุณทุกท่านนะครับ อยากจะเลี้ยงไส้เดือนอยากจะได้มูลไส้เดือน0818787089ครับผม บุญรักของมิ่งครับขอบพระคุณครับ